สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .4 กับครูชินวรทัศน์นะครับสำหรับใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 66 นะครับ ในตอนนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในหนังสือเรียน วิชาคณิตศาสตร์ เล่มที่ 2 หน้าที่ 22 นะครับ นักเรียนครับ เศษส่วนที่เท่ากันเนี่ย คุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ จากในหนังสือเรียนหน้าที่ 22 นี่แหละนะครับ เรามาดูตัวอย่างจากในหนังสือกันเลยนะครับ ในหนังสือเขาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยม ทุกรูปมีขนาดเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมรูปแรกนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็แบ่งออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ระบายสีไป 1 ส่วน เขียน แทนส่วนที่ระบายสีได้ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2นักเรียนดูดีๆนะครับ ต่อไปรูปที่ 2 แบ่งออกเป็น 4 ส่วน ระบายสีไป 2 ส่วน แทน ด้วยเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน4รูปที่ 3 แบ่งออกเป็น 6 ส่วน ระบายสีไป 3 ส่วน เขียนแทนส่วนที่ระบายสีได้เท่ากับเศษ3ส่วน6ต่อไปรูปสุดท้ายนะครับ รูปที่ 4 แบ่งออกเป็น 8 ส่วน แต่ระบายสีไป 4 ส่วน เขียนเศษส่วนแทนส่วนที่ระบายสีก็ได้เท่ากับเศษ4ส่วน8เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมทุกรูปมีขนาดเท่ากันนักเรียนลองสังเกตส่วนที่ระบายสีกับส่วนที่ไม่ได้ระบายสีของสี่เหลี่ยมแต่ละรูปนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีพื้นที่เท่ากันเป๊ะเลยใช่ไหมครับ มันมีขนาดและพื้นที่เท่ากันเป๊ะเลย แต่เวลาเขียนแทนด้วยเศษส่วนเนี่ยเขียนแตกต่างกันออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ เศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน4เศษ3ส่วน6เศษ4ส่วน8แต่ว่ารูปร่างและขนาดมันมีความเท่ากันแต่เขียนแทนด้วยเศษส่วนแตกต่างกันเพราะอะไร เพราะว่ามันแบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับ มันแบ่งไม่เท่ากันใช่ไหมครับ มันแบ่งไม่เท่ากันในแต่ละรูปรูปหนึ่งแบ่ง2รูปหนึ่งแบ่ง4รูปหนึ่งแบ่ง6รูปหนึ่งแบ่ง8แต่ขนาดมันเท่ากันแต่มันแบ่งไม่เท่ากันเฉยๆนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ <coughs> แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเศษส่วน บางที เขียนไม่เหมือนกัน แต่มีจำนวนเท่ากัน นะครับ แต่มีจำนวนหรือมีขนาดเท่ากันนั่นเอง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เท่ากันใช่ไหมครับ ข้อ1นี้ก็เท่ากัน สี่เหลี่ยมด้านบนเขียนแทนเศษส่วนได้เท่ากับเศษ1ส่วน3สี่เหลี่ยมด้านล่างเขียนแทนเศษส่วนได้เท่ากับเศษ2ส่วน6ใช่ไหมครับ เพราะว่าระบายสีไป2นะครับ2ชิ้นจาก6ชิ้นเนี่ย แต่ว่ามันมีขนาด เท่ากัน แสดงว่าเศษ1ส่วน3ก็มีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน6นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับ เศษ2ส่วน3ดูรูปที่1นะครับ รูปที่1ตรงนี้นะครับ มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่1รูป แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน และระบายสีไป2ส่วน ก็เขียน เป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษ2ส่วน3ต่อมา จากรูปที่1แบ่งครึ่งไปอีก นะแบ่งครึ่งไปอีกจากแบ่งเป็น3ส่วน แบ่งครึ่งไปก็จะเป็นแบ่งเป็น6ส่วนก็จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมรูปที่2นะครับ คราวนี้จาก3ส่วนเป็น6ส่วน ส่วนที่ระบายสีจาก2ก็กลายเป็น4ก็เขียน แทน ด้วยเศษส่วนเท่ากับเศษ4ส่วน6นะครับ2รูปนี้เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษ2ส่วน3หรือเศษ4ส่วน6เนี่ยมีค่าเท่ากัน สังเกตได้ว่า จากเศษ2ส่วน3ไปถึงเศษ4ส่วน6เนี่ย มันมีค่าเท่ากันเมื่อพิจารณาดูดีๆแล้ว ถ้า เอา2มาคูณกับ2ก็จะได้4นะครับ เอา3มาคูณกับ2ก็จะได้6คราวนี้2มายังไง ก็2มาจากที่เราแบ่งครึ่งใช่ไหมครับ ที่เราแบ่งครึ่งเนี่ยที่เราแบ่งครึ่ง แบ่งออกเป็น2ส่วน เอา2มาคูณกับ2ก็ได้4ในตัวส่วนเอา3มาคูณกับ2ก็ได้ส่วน6นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคูณเศษส่วนนะครับนักเรียน เวลาคูณเศษส่วน เราต้องคูณทั้งเศษและส่วน ด้วยจำนวนที่เท่ากัน แบบนี้นะครับ ข้างบนคูณ2ข้างล่างก็ต้องคูณ2เวลาคูณนะครับ เวลาคูณเศษส่วน ข้างบนคูณอะไร ข้างล่างก็คูณเท่ากันนะครับ ข้างบนคูณ2ข้างล่างก็คูณ2นี่คือ วิธีการคูณเศษส่วนนะครับ คูณทั้งเศษและส่วนเท่าๆกัน ต่อไป มาดูตัวอย่างอีกนิดหนึ่ง คราวนี้ เป็นตัวเลขล้วนๆ เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวน ในช่องสี่เหลี่ยม เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อ1ใหญ่ ข้อ1ย่อยเขาบอกว่า เศษ3ส่วน5เท่ากับ เศษ3คูณกับอะไร แล้วได้เท่ากับ12เศษ5คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ20 3คูณอะไรได้12ครับมาดูในตัวเศษก่อน3คูณอะไรได้12 3คูณ4 3 4 12ใช่ไหมครับ ข้างบนคูณ4ข้างล่างคูณอะไรข้างล่างก็คูณเท่ากัน เมื่อสักครู่บอกแล้วนะครับว่า คูณทั้งบนและล่างให้เท่ากันข้างบนคูณ4ข้างล่างก็คูณ4คราวนี้มาดู5คูณ4ได้20ไหมได้20เป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ1ย่อยเนี่ยต้องเอา4มาคูณทั้งเศษและส่วน นะครับ อีกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ข้อ3เขาให้มาเศษ6ส่วน15เท่ากับเศษ6คูณอะไรได้18เศษส่วน15คูณอะไรได้45มาดูเศษด้านบนก่อน6คูณอะไรได้18 6คูณ 6คูณอะไรครับ6คูณ3ใช่ไหมครับ ข้างบนคูณ3ข้างล่างก็ต้องคูณ3ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ6คูณ3ได้18 15คูณ3ก็ได้45เป็นไงครับนักเรียนง่ายไหมครับ คราวนี้ให้นักเรียนลองนึกดูข้อต่อไปตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนลองนึกในใจดูนะครับ ว่า เศษ12ส่วน8เท่ากับ เศษ12คูณอะไรแล้วได้60เศษ8คูณอะไรแล้วได้40 ได้คำตอบไหมครับ 12 คูณอะไรได้ 60 12 คูณ 5 นั่นเองนะครับ ได้ 60 ข้างบนคูณ 5 ข้างล่างก็ต้องคูณ 5 ด้วยนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนก็คงไม่ยากนะครับ ต่อไป วางหนังสือลงแล้วหยิบแบบฝึกขึ้นมาเปิดไปที่หน้า 9 แบบฝึกหัดที่ 6.6 นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำดูนะครับ จากตัวอย่างที่ได้อธิบายเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็จะให้นักเรียน ลองทำแบบฝึกที่ 6.6 หน้า 9 ดูนะครับ ให้ทำแค่ข้อ 1 ใหญ่ ข้อ 1 ใหญ่ข้อเดียวมี 6 ข้อย่อยนะครับ ข้อ 1 ใหญ่เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวน ในช่องสี่เหลี่ยม ใครที่ยังไม่ได้ไปเอา หนังสือแบบฝึกหัด ก็เขียนลงในสมุด แต่ถ้าสมุด ไม่มีก็เขียนใส่ในกระดาษ แต่ก่อนจะเขียนใส่ในกระดาษ ด้านบนเขียนวันที่ ถัดจากวันที่บรรทัดต่อมาเขียนแบบฝึกหัดที่ 6.6 แล้วบรรทัดล่างสุดเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ใครที่มีแบบฝึกหัดแล้ว ก็เริ่มทำได้เลยครับ เดี๋ยวจะให้เวลา นักเรียนสต็อปคลิปวิดีโอ เพื่อทำแบบฝึกนะครับ ใคร ที่ไม่มี แบบฝึกก็ลอกโจทย์ลงไปด้วยนะครับ สต็อปคลิปวิดีโอเขียนโจทย์ให้เรียบร้อยด้วย เขียนโจทย์ให้เรียบร้อยตามตัวอย่างในหนังสือเลยนะครับ แล้วก็ตีเส้นขีดเส้น สี่เหลี่ยม เขียนกรอบสี่เหลี่ยม เหมือนในหนังสือและเขียนคำตอบลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ โอเคครับ ให้เวลา นักเรียนทำโดยการนับถอยหลังนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยกดกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ 3 2 1 สต็อปคลิปวิดีโอได้ครับ โอเคครับ นักเรียน ถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้แสดงว่านักเรียนทำ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมา ตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ข้อ 1 ย่อยก่อน เศษ4ส่วน5 4คูณอะไรได้24 5คูณอะไรได้30 4อะไรได้24ครับ4คูณ6ได้24ข้างบนคูณ6ข้างล่างคูณอะไร ข้างล่างก็คูณ6เหมือนกันเพราะฉะนั้น คูณ6ทั้งบนและล่างเลยนะครับข้อ1ตรวจสอบความถูกต้องครับใครถูกขีดถูกใครผิดวงไว้และแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ ข้อ 2 เศษ6ส่วน11 6คูณอะไรได้12 11คูณอะไรได้22คูณอะไรดีครับ6คูณอะไรได้12 6คูณ6คูณ2นั่นเองนะครับ ข้างบนคูณ2ข้างล่างก็ต้องคูณ2เหมือนกันนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ต่อไปครับข้อ3ครับ เศษ1ส่วน6เท่ากับเศษ1คูณอะไรได้8เศษส่วน6คูณอะไรได้48 1คูณอะไรได้8ครับ1ก็ต้องคูณ8ใช่ไหมครับข้างบนคูณ8ข้างล่างก็ต้องคูณ8เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ เศษ7ส่วน12เท่ากับ เศษ7คูณอะไรได้28ส่วน12คูณอะไรได้48มาดูข้างบนก่อนนะครับ7คูณอะไรได้28ครับ7คูณ4ใช่ไหมครับข้างบนคูณ4ข้างล่างก็ต้องคูณ4ด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไป ข้อที่5นะครับเศษ2ส่วน3เท่ากับ เศษ2คูณกับอะไรแล้วได้ อะไร เศษ3คูณกับอะไรแล้วได้อะไร ข้อนี้นะครับเป็นคำตอบ ปลายเปิดหมายความว่านักเรียนจะเติมตัวเลขอะไรลงไปก็ได้นะครับ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดมาเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนเติมตัวเลขอะไรลงไปก็ได้แต่ มีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าด้านบนและด้านล่าง ต้องเท่ากันนะครับถ้านักเรียนเติม2ข้างบนเป็น2ข้างล่างก็ต้องเป็น2ถ้านักเรียนเติม3ข้างบนเป็น3ข้างล่างก็ต้องเป็น3นะครับในที่นี้คุณครูเขียนตัวอย่างให้ดูเป็นเลข2แล้วกันนะครับ แล้วก็คูณกันเลยนะครับเศษ คูณ นะครับเศษ2คูณ2ก็ได้เท่ากับ4ส่วน3คูณ2ก็ได้เท่ากับ6ในผลลัพธ์ตรงนี้ได้เท่าไหร่ก็แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปตามจำนวน ตัวเลขที่นักเรียนนำมาคูณแต่อย่าลืมว่า ตัวบน กับตัวล่างต้องเท่ากันนะครับข้อนี้ให้นักเรียนพิจารณาผลงานของตัวเองเลยนะครับถ้าข้างบนกับข้างล่างไม่เท่ากัน ก็วงไว้และแก้ไข ในพื้นที่ว่างด้านข้างไม่จำเป็นต้องลบนะครับ โอเค ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อ 6 ข้อนี้ก็เช่นกัน เขาให้เศษ8ส่วน9มา แต่เขาไม่ได้ให้ผลลัพธ์มา ว่าผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ก็เหมือนกับข้อ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นคูณอะไรก็ได้ แต่ด้านบนและด้านล่างต้องเท่ากัน คุณครูก็คูณ 2 อีก ข้างบนคูณ 2 ข้างล่างก็ต้องคูณ 2 นะครับ ข้างบน <coughs> ขออภัยครับ ข้างบน8คูณ2ได้16 ข้างล่าง9คูณ2ได้18นะคำตอบผลลัพธ์ตรงนี้ก็ได้แตกต่างกันไปตามที่นักเรียนเอาตัวเลขมาคูณนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหาใน EP นี้เป็นยังไงครับนักเรียนก็คงจะไม่ยาก นะครับ ทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับ เทคนิคหลักใหญ่ใจความสำคัญ ก็คือ ในการทำเศษส่วนให้เท่ากันเนี่ย เราสามารถใช้วิธีคูณ โดยการทำให้ เศษส่วนมันเท่ากันได้ นะครับ และ ที่สำคัญเลยเนี่ย เวลาเอาตัวเลขอะไรมาคูณต้องคูณเท่ากันและทั้งเศษและส่วนนะครับ คูณเท่ากันทั้งบนและล่าง ข้างบนคูณอะไรข้างล่างต้องคูณเท่ากันนะครับ นี่ก็คือ การ ทำเศษส่วนให้เท่ากันนะครับ โอเค ใน EP นี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้นะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับ ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่ทำแบบฝึกหัดถูกเกินครึ่งหนึ่ง แบบฝึกหัดมี 6 ข้อทำถูกมากกว่า 3 ข้อ ก็หมายความว่านักเรียนเนี่ยพอจะมีความรู้ความเข้าใจ ในการ ทำเศษส่วนให้เท่ากันแล้วนะครับ ใครทำถูกหมดเลยเนี่ยยิ่งดีแสดงว่ามีความรู้ความเข้าใจอย่างมากเลยนะครับ ใครที่ทำถูกน้อยกว่า 3 ข้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ให้กลับไปทบทวน เมื่อตอนต้นคลิปแล้ว ลองมาพิจารณาดูในคำตอบในวิธีการ ทำของเราว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับ แล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ โอเคครับนักเรียนสำหรับใน EP นี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ